ถ้าเสร็จเชฟบอกได้เลยนะครับถ้าเสร็จ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะชิมคำนี้นะ อาจารย์บอกว่าจานนี้มัน299ตีละ350
แบ่งครึ่งได้นะครับ
โอเคนะครับ
กินได้หมดเลยฮะ
อันนี้นะครับผมจะลองชิมดูนะ
ดอกไม้ก็กินได้ครับ
งับ
เด็กรุ่นใหม่ทานได้ไหมเมนูนี้ สบายนะ
อร่อย
อร่อยนะฮะ อร่อยมาก
อร่อยจริง
<laughs> หน้าตาได้นะ หน้าตา
ง่าย ถ้ามองถึงเรื่องสรรพคุณที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมันมีอะไรบ้างอาจารย์
สรรพคุณปลาไหลก็คือ
บำรุง
บำรุง บางคนเขากินรักษาโรคก็มีนะฮะปลาไหลแต่ว่าบางคนก็กินแบบเป็นโรคก็ทานไม่ได้แต่ว่าลักษณะของปลาไหลก็คือจะมีคนทั้งแพ้และไม่แพ้ถูกต้องไหมแต่ว่าสรรพคุณก็คือข้าวหอมมะลิเราเนี่ยเป็นสรรพคุณมีประโยชน์ทางร่างกายเยอะๆอยู่แล้วทั้งโปรตีนทั้งคาร์โบไฮเดรต
ครับ ครับ แล้วกล้องดูนะครับหลังจากที่ผมทานไปแล้วเนี่ย ความรู้สึกกับเมนูนี้อาจารย์บอกอีกครั้งที่ชื่อเมนูนี้คือ
ปลาไหล
ปลาไหล
ย่างซีอิ๊วห่อข้าวมะลิใหม่เมืองชุมพล
ย่าง มันได้ทั้งความเป็นปลาแล้วมันไม่คาว แล้วมันได้ส่วนผสมของดอกไม้ความงาม
ฮะดอกไม้นี่เป็นธุรกิจฮะตอนนี้เขาปลูกขาย
ครับ
ในแมคโครก็มีขายเนาะตอนนี้
อร่อยอร่อย
สุรินทร์เราก็ปลูกได้นะดอกไม้
แล้วไม่มีรสชาติคาวไม่ถือว่าเป็นอาหารอร่อยผมว่ามันน่าจะ
อีฟลาเวอร์
สำหรับงานใหญ่ๆหรือ ทุกๆร้านในสุรินทร์น่าจะมีเมนูนี้เพราะว่าเป็นฝีมือและใช้อุปกรณ์ใช้ทุกอย่าง
ครับ คือ วัตถุดิบเรานะถ้าเราซื้อปลาไหลญี่ปุ่นมันจะแพงมากในขณะเดียวกันเราท้องถิ่นเราเนี่ยมีปลาไหลพื้นบ้านที่เป็นธรรมชาติแต่เราสามารถมา
ครับ
adapt ใช้เป็น ปลาไหลที่เอามาทำเป็นเมนูเศรษฐกิจให้บ้านเราได้
ครับเพิ่มมูลค่าได้
เพิ่มมูลค่าได้ฮะ
ครับ
มันไม่ใช่ปลาไหลย่างห่อข้าวได้อย่างเดียวนะมันทำปลาไหลย่างแบบเสิร์ฟกับซีอิ๊วก็เสิร์ฟได้เลยกับผักอะไรเงี้ย
สามารถพลิกแปลงเป็นเมนูได้หลากหลาย
ได้ เสิร์ฟกับข้าวปั้นก็ได้อย่างเงี้ยมันได้หลากหลายฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าเราเข้าใจในเรื่องปลาไหลเรื่องความคาวความขั้นตอนวิธีการทำมันก็จะเพิ่มมูลค่าในยอดขายให้ร้านอาหารได้
ครับครับเนี่ยเราผมได้ทานแล้วนะ
ประมาณนี้
ความหมายที่ผมได้ทานเข้าไปหนึ่งแหละมันไม่มีความคาวไม่รู้เลยในลิ้นผมไม่สัมผัสเลยว่าที่ผมทาน เป็นรสชาติของปลาไหล
นี่เลยฮะซีอิ๊วบ้านเราซีอิ๊วบ้านเราฮะ
อาจจะเป็นเพราะ
เอาซีอิ๊วบ้านเราเนี่ยมาทำซอสให้เป็นแบบซอสที่เป็นเอกลักษณ์เราใส่พริกป่นใส่อะไรเข้าไป
ครับ ครับ
ความเผ็ดแล้วก็มีมะนาวมีอะไรมันจะช่วยดับไปเลยดับคาวไปเลย
แสดงว่าสมุนไพรทุกอย่างและวัตถุดิบที่เกิดในบ้านเราเนี่ยเอามาทำเอามาพลิกแปลง
ใช่ ได้หมดเลยฮะได้หมดเลยมันอยู่ที่ว่าเราเชฟจะออกแบบเมนูออกมายังไงแค่นั้นเอง
ครับ นี่เป็นเพียงบางเมนูที่เชฟคิดนะวันนี้เนาะซึ่งจริงๆแล้วปลาไหลบ้านเราเนี่ยมันสามารถทำเป็นเมนูอีกมากมาย
เยอะมากฮะเป็นร้อยๆเมนูได้ครับ
ถ้าเป็นไปได้นะอาจารย์เนาะถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเอาอาจารย์ชยานะพวกนี้ไปบรรจุไว้ในหลักสูตรของน้องๆอาชีวะ
ตัวนี้เคยขึ้นเมนูเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยนะครับ
ใช่ไหม
เชฟเอียนเอาไปแข่ง
บ้านเรามีสถาบันการศึกษาอาชีวะเนาะ ราชภัฏราชมงคล เทคโนได้ แล้วเอาพวกเนี้ยไปทำในเชิงวิชาการเลย เอาเข้าเป็นหลักสูตรหรือแม้